ที่หอประชุมเทศบาลตำบลหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานมอบถุงบรรเทาทุกข์สภากาชาดไทยชุดทานน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยให้แก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลหนองบัว โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายพิสิทธิ์วงเทียนธนาปภจังหวัดนครสวรรค์นายกิติลิ้มสิริชัยนายอำเภอหนองบัวและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมมอบถุงบรรเทาทุกข์ โดยในวันนี้ได้ดำเนินการมอบถุงทานน้ำใจจำนวนหกร้อยสามสิบเอ็ดถุง สืบเนื่องจากเมื่อวันที่เก้าเมษายนได้เกิดวาตภัยพายุฝนฟ้าคะนองและลมกันโชกแรงทำให้บ้านพักอาศัยในเขตอำเภอหนองบัวได้รับความเสียหายจากวาตภัยรวมทั้งสิ้นหกตำบลสี่สิบสี่หมู่บ้านหกร้อยสามสิบเอ็ดหลังคาเรือนพื้นที่ได้รับความเสียหายได้แก่ตำบลหนองบัวตำบลหนองกรับตำบลทุ่งทองตำบลทานทหารตำบลห้วยร่วมและตำบลห้วยถั่วเหนือ และจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและคณะได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลหนองบัวจำนวนสองหลังคาเรือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบภัย